ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร เดี๋ยวคนละเกม เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Spy_Nine ในเกม คนเจ๋งจากหิมพานต์ วันนี้นะครับเราจะมาบุกแดนหิมพานต์กันนะครับ โดยพี่คนนี้ อ๋อแล้วก็เกมนี้นะครับเป็นเกมของคนไทย เกมที่แล้วครับ เกมที่แล้วผมไม่ได้เล่นด้วย เป็นเกม ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร นั่นแหละที่ผมพูดครั้งแรกกันแหละ เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันเลยครับว่า มันจะเกรียน เหมือนหัวพี่แกไหม Let's go มันจ้าซะเหลือเกิน โอเคครับเราเข้ามาแล้วครับ วันนี้ก็
สวัสดี ผมได้ยินมาว่าคุณคือคนเจ๋งจากป่าหิมพานต์ ผมมีเรื่องอยากขอร้อง ตอนนี้ชายที่ชื่อว่าจอห์นซีน่าได้เหิมเกริมเกินเหตุอันควร เขาได้ครอบครองมณีสีฟ้าที่มีอิทธิฤทธิ์ร้ายแรง คุณต้องไปหยุดเขา เพราะฟ้านั้นส่งมาให้คุณล้างบางคนเลว ไป
เฮ้ย <laughs> คำพูดสุดท้ายเหมือนไล่มากกว่า โอเค ในเมื่อฟ้าประทานเรามา
ได้รับกุญแจ
<laughs> แค่กุญแจก็บอก โอเคครับ ในเมื่อฟ้าประทานเรามา ให้จากการจอซีน่าใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อกี้นี้ จอห์นซีน่านะ ผมนึกถึงแค่คนเดียว คนนี้ครับ
冰淇淋，电视。
น่าจะใช่คนเดียวกัน โอเค และนี่ก็คือแดนหิมพานต์ ฮะ ขออีกทีดิ ขนาดโถ ไม่ใช่โถดิเขาเรียกว่าอะไร โอ่งแตก ยังมีเสียงเอฟเฟกต์ แต่ลมมันแรงมากเลยนะที่นะ <laughs> นี่คือหิมพานต์ ที่ ไม่เหมือนหิมพานต์สักเท่าไหร่ <laughs> เอาล่ะ เขาบอกเกมนี้มันเป็นเกมแนว เอ้า ใครด่าวะ อ๋อ มา ยังไง อัคคีสัตว์แสง เอราวัณยตา โอเค ใช่ไหมวะ มันใช่คมแฝกไหมวะ ไอ้ท่านี้ถ้าจำไม่ผิด แต่มันเก่ามากเลยนะ ใครที่รู้จักนี่คือ โอ้โห ไม่เด็กเลยนะครับผมโอเค ไปต่อ อัคคีสาดแสงอยู่ไหน เลือดมันร้อน อ้าว โอเคมา อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง อยู่ <laughs> ดูทรงผมดิ อะไรนะ เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะ ผมฟังไม่ทันหรอกคุณผู้ชม แต่ก็ <laughs> ขอต้นไม้ได้ปะ ไม่ได้ฮะ มาเลย อัคคีสาดแสงอยู่ตรงนี้ปะ มาดิ โอ้ อะไรวะน่ะ เอ้ยอย่าใช้ปืนดิอย่าใช้โอ้โหอัคคีสาดแสงอัคคีสาดแสงเฮ้ยเด็ก เฮ้ยมีเด็กแว้นด้วย เดี๋ยว อยู่ปะโอ้โหเลือดเหลือ37แต่เราเป็นคนเก่งฟ้าประทานจากป่าหิมพานต์เลยนะ เดี๋ยวใครปลาใคร ใครปลาใครเดี๋ยวยิงปืนยิง สาดแสงเหรอ เมื่อกี้น่าผิดพลาด มองหาเองนะ แต่ เมื่อกี้มันมีประตูนะเดี๋ยวลอง โอ้ต้องถอยหลังไปถึงนู่นเลยเหรอ อัคคีสาดแสงอัคคีโอเคจบ มาจากคมแฝกว่าถ้าจำไม่ผิดสวัสดีเพื่อน เด็กแรป <laughs> โอ้ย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 โอเคปิดประตูปิดไปได้นี่อะไร ปืนพกโอเคครับ สวัสดีเฮ้ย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  ยิงนก ไอ้ <laughs> ว้าว ผมชอบเกมนี้วะ เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมันทะลุเข้ามาได้ไง เฮ้ย เกมนี้ครับมันจะเอฟเฟกต์อลังการมาก เอฟเฟกต์เสียงโคตรดี แควแควกระสุน ตู้เย็นประหยัดพลังงานเบอร์6เลยอ่ะ <laughs> ในนี้มีอะไรปะ มันจะล้ำไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
กระสุน
กระสุนเจ๋งดิมาดิมา ผมว่าคนหัวร้อนง่ายนะ น่าจะเล่นเกมนี้ไม่ได้
กุญแจ
<laughs> แม่งโดนด่าทั้งเกมเลย โอเคเปิดประตู โอ้โหอะไรวะ แสดงว่าเยอะข้างหน้าเยอะข้างหน้าเยอะ เยอะมากๆเยอะมากๆอ้วอ้วเฮ้ยเดี๋ยวนั่งกันนะทำไมมันยิงโดนอยู่วะ นั่งแล้วอ้าว
กูตาย
กูตาย มาดิมา หา ไหนวะโอเคอ๋อรถยิงได้รถยิงได้ โอ้ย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  โอ้ยเยอะจังวะ มีนกด้วย ไหนวะนกโอ้โห สี่ตัว สี่ตัว สี่ตัวห้าตัว อรุณส่องแสง มันพูดว่าอะไรผมฟังไม่ทันโอเค หมดแล้วแหละ ปิงโปงปิงโปง
กระสุน
ยังวิ่งมายังวิ่งมา โอเคมีเห็นไหมผมบอกแล้วเกมนี้คุณภาพเสียง เป็นคุณภาพที่แบบ perfect มากเลยอ่ะ อันนี้มีเสียงไหม
กระสุน
ตอนนี้ผมเริ่มสงสัยแล้ว ว่า
ได้รับ
เดี๋ยวใครอยู่ไหนอยู่ไหนไหนอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ มา ห้าวนักเหรอ ไหนวะอยู่ไหนโอ้อยู่นู่นอยู่นู่นโอ้โหโคตรเยอะ แวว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  โอ้ย ตอนนี้ผมเริ่มสงสัยว่า ใครกันแน่วะเนี่ย <laughs> ที่เป็น ใครต่อหิมพานต์ณที่แห่งนี้ โอ้โหโคตรเยอะเฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่เดี๋ยวเอื้อ วูจะตาย จะเอ้ยนี่ไงนี่ไง โอเคได้เลือด และกุญแจ ปืนเล็กยาวจู่โจม ตึมตึมตึมมันพูดว่าลงสีใช่ไหมลงสี ไหนไหนเอา <laughs> มันฆ่าผมตาย เห็นไหม คุณภาพเสียงโคตรดีเลย ปิงปองปิงปองเสียงเอ้ยมอไซค์ เหมือน งั้นโอเค กดเอ้ยเดี๋ยว มอเตอร์ไซค์ต้องสีม่วงนะ ชอบอ่ะสนุก โอเค ทางนี้เลี้ยวขวาเจอไหม แน่ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียนเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโคตรใกล้ เหมือนเป็นจอห์นวิกเวอร์ชั่น คนไทยเกรียน เป็นใครล่ะ มาดิ What the <laughs> เป็นเพลง เฮ้ยใส่ติ้งด้วยมีใส่ติ้งด้วยโอ้แกไม่รอดเอื้อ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  <laughs> เป็นการร้องแบบโอ้ยหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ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  เออเออเออเดี๋ยวมันด่าพ่อผมด้วยเออเออ <laughs> เกมอะไรวะเนี่ยเอออ้าว โอเคมาใส่ติ้งด้วย แหม เออเยอะเยอะ อืออืออือ อือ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  เดี๋ยววะเก็บคนก่อนแล้วกันเก็บคนก่อน เออเออโคตรไกลแล้วมันยิงโคตรได้อะ เออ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 โอเค ทีนี้เหลือนก นก นก ยา นกกาเหว่าเออ เป็นการต่อสู้แบบโคตรมันอ่ะกับการยิงกราดแบบแรมโบ้และเพลง background ข้างหลัง เออเหมือนเขาซ้อมร้องเพลงกันอยู่ ตายยากจังวะ วู้ เจ็บยัง ไอ้ ยังไม่หยุดหรอก คนทำเกมเขาทำตอนไหนวะเอ้ย โอเคมีการให้เต้นด้วยนะ จบไปแล้วเนิ่นนานแง่น acting ด้วย โอเค
หนังสือสวดมนต์
เฮ้ย หนังสือสวดมนต์คืออะไร เฮ้ยฝ่ามือพ่อหันฝ่ามือพ่อหันไม่โดนเหรอ อุ้ยแรงอยู่นะ ฝ่ามือพ่ออรหันต์เยอะ เต้นด้วยเว้ย ตายโอเคถ้าโดนทีเดียวน่าจะตาย
นะโมนะมังสังฆังกินหำ
เดี๋ยว นะโมนะโมสังคำกินหามไหม จง สงบไปซะเจ้าพวกเด็กเกรียน
นะโมนะมังสังฆังกินหำ
อยู่ไหมอยู่ไหมโอ้ยข้างหลังนี่วะ
นะโมนะมังสังฆังกินหำ
มันปิดเพลงได้ไหมวะ เยอะ
นะโมนะมังสังฆังกินหำ
มีใครหัวเราะด้วย แกไม่รอดหรอกโอเคในกระสุน
นะโม
กับกุญแจ
นะโมนะมังสังฆังกินหำ
เยอะ โอ้โหยังเหลือสองตัว พี่แกร้องค่อยท่อนเดียวด้วยนะและเพลงที่พี่แกร้องมันคือเพลงอะไรวะ
นะโมนะมังสังฆังกินหำ
เดี๋ยว จบเกมนี้ต้องลองไปเปิด YouTube ดูแล้ว <laughs> มันชื่อเพลงอะไรวะ มันมีไหมดีกว่า ลุยเลย โอเคโอ้ยสบายหัวสักที โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โคตรเยอะ โคตรเยอะเป็นเรนดับเลย โอ้โห จัดมา เยอะ ฝ่ามือพระอรหันต์โอ้ โหนั่นอะไรวะน่ะโอ้โหอะไรวะตัวอย่างเยอะโคตรเยอะเลย เฮ้ยตายตาย โคตรเยอะเลยโอเคเอาไหมเตรียมตัว มานั่นนี่จะเป็นด่านสุดท้ายจริงๆเลย โคตรเยอะเลยเยอะไปไหนครับเนี่ย โอ้ดูฝั่งนู้นมาแล้วมาแล้ว กี่ตัววะ กี่ตัว โอ้ยเดี๋ยวนะใกล้ไปใกล้ไปลูกพี่ใกล้ไปลูกพี่ลูกพี่ใกล้ไป วิ่ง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 ห้ามหยุด ห้ามหยุดเด็ดขาด ห้ามหยุดห้ามหยุดโอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะเยอะเกินโอ้โหไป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  มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย เยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้ว ใช้รถระเบิด <laughs> แต่ถ้าเราใช้นี่มากมันจะระเบิดได้ไหม แต่มันโคตรพลังโคตรทำลายล้างโคตรน้อยเลย เราเก็บหนังสือสวดมนต์ไว้ก่อนครับเผื่อเจอตัวอะไรที่มันหนักแน่นกว่านี้ เยอะ เอ้ยตายสักทีดิ จบยังไม่จบอีกที่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย ไหนนะนั่นไงโอเคเห็นแล้ว โอเค จบยัง เดี๋ยวเพลงอะไร <laughs> เพลงอะไรอีกเนี่ย มันยังไม่ตายอีกนะ ตายเหอะ โอเค ตายสักทีขอร้อง เพลงจีนเหรอหรืออะไร หัวเราะด้วยไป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 ตายเหอะขอร้องขอร้องหมดนะ หมดเถอะโอเคหมดแล้ว ส่วนทางในเนี้ย ต้องเจอฝ่ามือพระอรหังแล้ว เพลงอะไรวะ เราแล้วเราเจอกับการซ้อมร้องเพลง ที่บทเดียวและใส่พลัง inner อย่าง ล้นหลามและนี่เรามาเจอเพลงอะไรวะเนี่ย เย้ เย้
จรวด
จะรู้
กระสุนกระสุน
ได้ฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกว่าฮึกเหิมเลย
กระสุนกระสุน กระสุนน้ำมนต์น้ำมนต์
อยากต่อ สู้เลยอ่ะเป็นไงลิ้นพันเลย ทำไมเขาให้ของมาเยอะจังวะ
กระสุนกระสุน
เหมือนว่าข้างในน่าจะเยอะ ควับสวัสดีครับโอ้โห โอ้โหยืนเป็นแถวยืนเป็นแถว นี่ไงนี่ไงนี่ไงฝ่ามือพระมันยิงยังไงวะเนี่ย โอ้โหเหลือ11เหลือ11นี่มีใครบ้างเอ้ยนี่ไงยังอยู่ยังอยู่
นะโมนะมัง
สองของกินหอมไหม ไปโอ้ยเยอะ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 มากเฮ้ย มา เป็นใครล่ะมาดิรอดได้หมดอะมา แล้วก็ออกไปเก็บ <laughs> ต้องไล่สู้ไล่เก็บอย่างนี้กี่รอบวะเนี่ย เห็นปะมันมีเอฟเฟกต์ทุกอย่างเลยอะโคตรชอบเลยควัก โอเค เป็นใครล่ะเอายังเหลืออีกตัว มา หมดยัง มา ไม่ได้ยิงหรอกไม่ได้อ้าวได้ยิงแล้ว โอเค ต่อมาก็
นะโมนะมังสองของกิน
ต้องของกินหามขอเก็บเลือดก่อนนะครับ นี่ ผมสงสัยอย่างเดียวตอนเนี้ย จะโดนลิขสิทธิ์ปะวะ เฮ้ เปิดประตู มาทางนี้ หวัดดีจ้าโอ้โหชาวแว้นทั้งหลายเงี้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 ย เออมันยังไงล่ะมันยังไง โอเค เก็บน้ำมนต์ บอกเลยไม่มีอะไรสู้น้ำมนต์ได้จริงๆอะ
นะโมนะมัง
สองของกินหอม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอเคเปิดประตู มายังไงล่ะยังเฮ้ยชนชนชนเหรอชนเอ้า เอ้า เอาวัด โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ <laughs> มันอรหังจน มันค้างไปแล้วอ่ะหรือว่าเกมเขาตั้งใจมาทำงี้วะ เอ้า ค้าง เอาละครับแล้วก็ <laughs> งั้นก็จบอย่างนี้เลยแล้วกันมา ไว้เจอกันใหม่ครับ Keep it secret bye bye ครับผม อรหังจนค้างเลยคอมตรู